สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูก็จะมาสอนทำกล่องของขวัญรูปหัวใจสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะทำเอาใส่ของขวัญนะคะ ใส่ช็อกโกแลตใส่ลูกอมนะคะ ไปให้เพื่อนๆแบบนี้เลยนะคะทำเองง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ Valentines ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราตัดกระดาษนะคะ ขนาด 20 คูณ 20 นะคะ ด้านคูณด้าน 20 คูณ 20 จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความใจชอบใครไม่มีสีนะคะ ก็จะเป็นสีขาวก็ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนแรกให้เราพับครึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เปิดกระดาษออกแล้วพับครึ่งค่ะ พับครึ่งไขว้สลับกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดกระดาษออก พับขอบด้านนอกเข้าชนขีดตรงกลางค่ะ พับทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราพับขอบด้านล่างนะคะ ขึ้นชนขอบขีดตรงกลางค่ะ พับเหมือนกันเลยค่ะทั้งสองฝั่ง จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดกระดาษออกในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราพับขอบด้านล่างนะคะ พับขอบด้านล่างนี้ ชนขอบขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย พับขึ้นไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเปิดกระดาษออก พลิกกลับมานะคะ ให้ด้านบนเมื่อกี้นะคะ มาอยู่ด้านล่าง จากนั้นให้เราพับขอบด้านล่างขึ้นชนขอบขีดตรงนี้นะคะ เส้นแรกตรงนี้ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดกระดาษออกมานะคะ มันจะได้เป็น 1 2 3 4 5 เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปให้เราพับ ขอบด้านล่างนะคะ พับขึ้นชนขอบขีดรอยที่2ตรงนี้นะคะ พับเป็นมุมสามเหลี่ยมค่ะ นะคะ พับขึ้นไปแบบนี้เลย ขีดรอยพับที่2ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รีดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปเปิดออกมา พับไขว้สลับกันค่ะ ชนขีดรอยพับที่2เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปเปิดออก หมุนมา1ทีนะคะให้ด้านบนมาอยู่ด้านล่างทำเหมือนกันเลยค่ะ พับเป็นมุมสามเหลี่ยมค่ะ ชนขีดรอยพับที่2ตรงนี้นะคะตอนแรกอันนี้เส้นที่1ตรงนี้เส้นที่2นะคะ พับได้เลย เปิดออกค่ะพับไขว้สลับกัน เปิดออกมานะคะนี่เห็นไหมคะมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะจะมีเส้นกากบาทอันใหญ่นะคะ2เส้นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราพับขอบด้านล่างขึ้นไปเป็นมุมสามเหลี่ยมค่ะ พับแบบเดียวกันเลยนะคะทั้งสองข้าง จากนั้นนะคะเปิดกระดาษออกหนึ่งข้างนะคะเปิดออกมาแบบนี้ ให้เราเอามือสอดเข้าไปด้านในนะคะ ดันตรงกลางนะคะดันเหลี่ยมตรงนี้นะคะขึ้นไป นี่ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพับด้านบนลงมาค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะด้านซ้ายนะคะเปิดกระดาษออกค่ะ ดันขอบด้านล่างนะคะขึ้นไป ชนขีดตรงนี้มันก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็พับกระดาษลงมาค่ะ จากนั้นนะคะให้เราหมุนกลับมาค่ะ ตอนนี้นะคะสามเหลี่ยมอยู่ด้านบนแล้วด้านล่างนะคะให้เราพับเหมือนกันค่ะ พับเป็นมุมสามเหลี่ยมขึ้นไปนะคะ พับแค่มุมสามเหลี่ยมอย่างเดียวนะคะไม่ต้องพับเป็นสามเหลี่ยมอีกหนึ่งทบนะคะ นี่เห็นไหมคะพับแค่นี้เลยด้านล่างนะคะอันหนึ่งต้องพับเป็นแบบนี้นะคะด้านล่างไม่ต้องพับแบบนี้จากนั้นนะคะให้เราพับครึ่งค่ะ หมุนกลับมานะคะจากนั้นเปิดกระดาษออกค่ะ เปิดกระดาษออกสังเกตนะคะสามเหลี่ยมด้านข้าง2อันตรงนี้นะคะให้เราใช้นิ้วกดที่ เส้นขอบตรงกลางนี้นะคะพับลงไปแบบนี้เลยนะคะ พับลงไปสองข้างพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นี่ โอเคค่ะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราเขียนข้อความด้านหน้าได้เลยค่ะตกแต่งตามใจชอบได้เลย โอเคค่ะ พี่หมูก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปให้เรากางกระดาษออกนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้เราใช้นิ้วกดลงไปตรงกลางค่ะ ตามเหลี่ยมมาเลยนะคะ กดตรงไปตรงกลาง ตรงนี้ก็จะมี 1 2 3 จะเป็น 3 หลุมแบบนี้นะคะ กดลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ข้างๆนะคะ ก็บีบเข้าหากัน บีบเข้าหากันแบบนี้ ตรงกลางก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ จะมี 1 2 3 หลุมตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดตรงกลาง เห็นไหมคะ มันก็จะพองออกสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราทากาวนะคะ ทั้งสองข้างตรงนี้ค่ะ ทากาวแล้วก็บีบให้แน่นได้เลยค่ะ บีบให้กาวติดกันนะคะ กับกระดาษทั้งสองฝั่งติดกันแบบนี้เลย แล้วก็ใช้มือช่วยให้กระดาษพองขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ขนมลูกอมของเรานะคะ ใส่เข้าไปในนี้ขนาดที่พอดีนะคะ อันนี้แอลมอนด์1 2 สามารถใส่แอลมอนด์ได้ประมาณ 2-3 เม็ดนะคะ ประมาณนี้เลย ใครอยากจะใส่เป็นลูกอมหรือช็อกโกแลตอย่างอื่นได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายให้เรานำสามเหลี่ยมกระดาษ2อันนี้นะคะ มาสอดใส่เข้าในช่องนี้ค่ะ มันก็จะแน่นของมันพอดีเลยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดก็พลิกอีกหนึ่งฝั่งก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะแน่นประมาณนี้เลย แน่นเลยนะคะนี่ ไม่หลุดเลยนะคะ ตรงนี้แน่นเลย ไม่ต้องใช้กาวนะคะ ด้านล่าง หรือว่าใครอยากจะให้มันแน่นกว่านี้ก็สามารถใช้กาวติดได้เลยนะคะ นี่สวยงามเลยนะคะ เอาไปให้เพื่อนๆในวัน Valentines ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ใครอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยก็ได้นะคะ ยิ่งดีเลย ทำหลายๆสีก็จะสวยๆเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ